ครับวันนี้เราจะมาแต่งค่าวต่อนะครับค่าววันป่อนะครับก็คือพระคุณป้อนะครับ แต่งมาหลายวันแล้วก็คงได้หลายบทแล้วนะครับมาหนึ่งสองสาม สามบท สามบทกับหนึ่งบาทนะฮะ น้อมนบวันตาไหว้สาป้อไทย ที่ทำให้ ลูกได้ลืมตา บุญคุณมากล้นท่วมท้นนำหนาพดจดออกมาป้อเป็นเก้าต้น เรื่องเดียวสะเปิมฮึกเหิมดันด้นเข้าปุ้งจนไข่ม้อน กำเนิดจีวินฝ่าตีนเต้าจ้อนแดงพิลี่บางบาน แม่อุ้มเลี้ยงป้อเอียงพระสาร สุขสำหานประคองลูกน้อย เห่งหาเงินเทินเบ่งเป่งป้อยอนุบาลกอยฮับเลี้ยง บ่ฮื้อพ่ายผอมให้ต่อมให้อ่อมต่อมเพียง แมงมดหุบลุ่มจีดม คอยแตนสดช่วยแม่พะงมแอบชงนมหมอกอุ่นจุยลุย ตำกล้วยปกปกแก่นคกปะหุย จนหัวปะทุยล่ำปุก อันว่าภาษาผ่านมาใหม่ยุค ยังบ่ลืมเก้าเง่ากำเมืองอ่านะครับต่อไปก็คือ เอาบาทก้อมนะครับมาต่อนะครับแล้วก็บาทสลัดขึ้นนะครับต่อนะครับ อ่าเอามาต่อเลยนะครับหน้านี่นะครับ ฉันทลักษณ์บาทก้อมนะครับมาต่อนะฮะเมืองนะเป็นเสียงสามัญนะครับอ่าตรงนี้มันจะต้องออก เสียงจัตวานะครับ เสียงเหมืองเหลือง อ่า เปลืองเหืองอ่าอย่างนี้นะครับอ่ามา อ่าต่อเลยนะครับ อ่า วรรค วรรคที่หนึ่งนี่จะลงต้องลงเสียงตรีนะครับมาเพื่อจะโด่งขึ้นสูงนะครับ อ่าป้อเรื่องภาษานะครับ ป้อนะอ๋ออันนี้มันป้อป้อนะครับ ป้อนะครับมาเสียงโทนะครับอ่า เสียงโทปกตินะครับป้อใจตัวปะนะครับ ป้อ กอก อ่ากอกเสียงเอกนะครับ ใจตัวกะ กอกหู หูไล่นะครับอ่าไล่เสียงตีนะครับ ป้อกอกหูไล่อู้ อู้ได้ อ่าอู้ได้ใส่ ใส่ตัวเนี้ยหรือมาใส่ก็ได้นะครับ อ่าถ้าอย่างอี้มันเป็นบาลีนะครับได้เนี้ยนะครับ แต่มันก็มีค่าเท่ากันนะอ่านเสียงเท่ากันนะครับ ไปนะครับอ่าถ้าใส่แล้วอันนี้มันไปครับอ่า ไปก็ต้องเอาตัวปะนะครับเสียงสามัญนะฮะไปเปลืองนะครับ อ่าเปลืองเขียนได้หลายแบบนะครับอ่า อ่าอย่างอย่างนี้ก็ได้นะครับเปลือง อ่ายี่กับเปลืองนะครับอ่า เอาละก้ำก็ได้นะครับ ยี่กับเปลืองเหมือนกันนะครับอ่าได้เปลืองมาอ่าเปลืองนะครับไปสัมผัสกับเมืองนะครับ ไปเปลืองพอ พอใหญ่ พอนะครับอ่าถ้าเอา อ่า เอาตัว อ่าเอาตัวปะมาเขียนมันอาจจะเป็นปอได้นะครับอ่าเอาพอนะพอพอ เอาออกเสียงพอเลยฮะอันนี้พอเลยนะครับ พอใหญ่นะครับเอาตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับใหญ่ฮะ พอใหญ่ไทย อ่าอันนี้ไทยก็ได้ไตก็ได้นะครับอ่าคนเขียนมาตั้งแต่โบราณนะครับถ้าอยากเอาไทยแต่ก็เอาตัวทะนะครับ เอียงนะครับ เอียงอ่า จะลงโทพิเศษแล้วนะครับ อ่าในวรรคสองก็วรรควรรคสามก็วรรคสี่นี่มาสัมผัสก็ได้นะครับ ไทยเอียงมัน ตึงนะครับตึง ตึงเสียงสามัญนะครับใจตุตะนะครับตึงอู้ ได้ อ่า ครับ มาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ ป้อ กอก หู ไล่ อู้อ่า อันนี้ตกไม้ขอจ้างไปนะครับอ่า อู้ ได้ ไป ไปเปือง พ่อใหญ่ ไทย เอียง มัน ตึง อู้ ได้ อ่าเนี่ยอันนี้คือภาษาปริวรรตแบบที่สอง นะครับ ทีนี้ลองมาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ อ่าถ้าเราลองคัดลอกมาแล้วครับ เอาเอาเขียนดีกว่า ป้อฟังนะครับป้อ อ่าได้ยินเสียงป้อใจตัว ปอปลาแล้วครับปอปอป้อครับกอกนะครับ หู ไล่ อู้ อ่าอู้เสียงโทพิเศษนะครับอ่าใส่จุดไว้นะครับประดับไว้ เพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อนี่เสียงโทพิเศษนะครับอ่าเอาจุดประดับไว้นี่เขียนแยกแยะเสียงได้ทั้งหมดนะครับ ได้นะครับอืมโทพิเศษนะครับไป เปืองอ่าฟังนะครับเปือง เปืองก็นี่ครับไม้จัตวาแหละครับไปเปืองนะครับ พ่อนะครับอ่า เอาตัวนี้เขียนก็ได้นะครับเราได้ยินว่าพอนะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไทย เอียง มัน อ่ามันตึงนะครับมันตึง อู้ อืมอู้อู้โทพิเศษนะครับอู้ได้ นะครับได้โทพิเศษนะครับ อ่ากำนี้ ต่อไปแถมบาทหนึ่งนะครับก็คือ บาทสลัดขึ้นนะครับ มันตึงอู้ได้ อันนี้ก็สระไอนะครับอืมโทพิเศษนะครับวรรคที่สองนี่นะครับ อันนี้มันยากละสระไอนะครับ พอขึ้นปฐม พอ พอขึ้นนะครับอ่าโบราณบนใจ ไม้ไม้กือเนี่ยครับอ่าแต่สมัยนี้ ใจไม้กือก็เอาแล้วครับอ่า มันแยกแยะได้แล้วสมัยนี้ครับ พอขึ้น พระถมพระถม อันนี้อ่านว่าพระถมนะครับ อ่าพอขึ้นพระถม พอขึ้นพระถม จื่นจมอ่า ตัวจื่นใจตัวจะนะครับจื่นจมนะฮะ ใจตัวจะนะจื่นจม เสียงสามัญนะครับ อันนั้นจื่นเสียงโทนะครับ จื่นจมบ้านใกล้ อ่า อย่างนี้โบราณเบอร์เขียนนะครับใจห่างนะครับบ้านใกล้นะบ้านใกล้นะครับ ใจอย่างนี้ก็ได้นะครับบ้านใกล้ ฮับส่งเตียวใจ เตียวนะครับเตียวตัวตะนะครับ เตียวใจนะครับใจ เสียงสามัญนะครับ ใช้ตัวจะนะครับอ่า เตียวใช้ตัวตะนะครับ ฮับส่งเตียวใจห่วง ห่วง อะละอ่า ห่วงอะละ อะละเสียงสั้นนะครับอะละนะครับ ถ้าผมมีมันอะละนะครับอ่าเสียงยาว พอ ขึ้น พอขึ้นพอขึ้น พระถมอ่าต้องเขียนไปตามที่มีนะครับ จื้นจม บ้าน บ้านใกล้ ฮับ ส่ง เตียวใจ ห่วง อะละนะครับอะละนะครับอ่ามาเป็น อ่าปริวัติแบบสามฟังตำบลบนนะครับพ่อนะครับอ่าเราจะเขียนเอาตัวพอพานก็ได้ตัว อ่าพอสำเภาก็ได้แล้วแต่นะมันเราฟังใช่ไหมอันนี้ใช้วิธีฟังเสียงเอานะฟังขึ้น อ่าเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าจุดไปนะพระถม อ่าอันนี้มันพระนะครับพระ พระถมมันต้องเออพระอ่าพระมันต้องนี่พระถม อ่าจื้นจม จืนจืนจืนนะโท ปกติจื้นจม บ้าน อ่าโทพิเศษนะครับใส่จุดเข้าไปใกล้ อ่านี่ฟังเสียงนะครับใกล้ ใกล้นะครับมันมีลั่นลิ้นนะครับใกล้ ฮับนะครับ ส่ง เตียวอ่าเตียวนะครับ เตียวใจ ห่วง อะ ห่วงอะละอ่า นะครับอ่าอย่างนี้นะครับเอาต่อไปต่อนะครับ ครับได้แล้วครับ ป้อกอกหูไล่อู้ได้ไปเปื่อง พอใหญ่ไทยเอียง มันตึงอู้ได้ พอขึ้นพระถมจื้นจมม่านใกล้ ฮับส่งเตียวใจห่วง อะละนะครับมาวันพุธเราจะมาต่อแถมสองบาทนะครับ